สวัสดีครับผมสวัสดีที่สุขทุกคนนะครับเนาะ ตอนแรกก็มาอยู่บ้านยายหน่อยเนาะครับผมชวนเป็นไปตามแนวทางของยายหน่อยเนาะครับเนาะ ที่มาเอาเสียงนกฮ้อง มาเอาเสียงนกฮ้องรีไว้ นำไปฮอดทงหน้าพุ่น
มากครับ
เบิ่งงามบ่งามบ่ทะเบียนรถเพิ่น
ครับสวัสดีครับคุณแม่น้อยครับผม
ไปตรงหน้าหัวตะมา
เออครับ
ครับ
ไปปลูกตะไคร้
โอ้ปลูกตะไคร้ปลูกคา
ยังกลับยังกลับขึ้นมาว่าเก็บไปเอาบรรยากาศตรงหน้าพุ่นนะ
บอกว่าจะไปตรงหน้ามาเพราะท่านมาหมู่บ้านมาหัดมาเพิ่นเพิ่นให้เลข
มาบ่ท่าน
บรรยากาศแม่น้อยปลูก
โอ้
เพิ่นให้เลข
คาว่าซั่น
ย
สาวเล่าวหมู่บ้านมาหัด
ว่าโอ
โอ้ยมีฮอดสาว
เพิ่นให้
้
ลาว
สาวเล่าวท่าน
สาวลาวตัวนี้
เอาสาวลาวออกมื้อใด
ออกมื้อคืนมาลูกสาวว่าพวกเขาตัวของลูกสาวเขาอยู่มื้อคืน
ครับผม
อืม
จ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกช่องเด้อจ้าเอาพอเยี่ยมมีตัวนางมาเลยอีหนู
ครับผมสวัส
บ่เป็นหยังครับ
ออกไปลูกให้ตาเขานั่ง
บ่มีบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ไปเลยไป
ครับผม
บ่เป็นหยังบ่
ให้ตาเขานั่ง
ยืนก็ได้ดอก
บ่เป็นหยังนี่แหละบ่เป็นหยัง
ถนัดยืนก็พอเพชร
เออ อันนี้มักยืน
มายืนยืนอยู่บนมือก็ได้
โอ้ยบ่ได้เด้อเอาแล้ว
ครับผม ปูค่าหลายปานใดแม่อยู่ตรงหน้า
อันปลูกว่าได้กินไหมปลูกสองข้องหนึ่ง
ครับผม ค่ากับตะไคร้เนาะแม่นอยู่
คาตะไคร้ตะไคร้กับปลูกอ้อมหน้านั่นล่ะ
อืม
บ่บ่ได้ซื้อ
เพราะเพราะ
พอพ่อบ่ได้ซื้อย่ามออกมาอยู่จังบ่ได้
เพราะเพราะบ่ได้ซื้อนำเขา
ยังบ่ได้ซื้อเขามาซื้อมีผักติ้วผักหยังของพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ปลูกไว้อยู่ไว้กิน
แม่นอยู่ผมก็ปลูกอยู่แต่ว่าห่างจากต้มหน้าแล้งบ่ได้ปลูก
ดินมันบ่หลายจังซี่แม่พอ
อืม
เฮาปลูกว่าเฮากินดิน สามไร่หนึ่งก็แบ่งถมสองสองงานจังซี่น่ะก็ปลูกอีหยังก็
ครับผม
หาได้ไปปลูกเฮียน น้อยอยู่ตรงหน้านะ ตอนเฒ่าใกล้แล้วเนาะ
ครับผม
<laughs>
<laughs> เอาวันนี้ ว่าสิมาติดตามแนวทางกันกับแม่น้อยนะครับเนาะ
จ้าจ้าโอ้ย
อืม
อ่าซึ่ง
อาจารย์ใหญ่ก็มา
เอ้า
ซึ่ง
น้ำหมู่พุ่นน่ะคุณ
อ่าจะ
อ่า
ตา
อาจารย์
อาจารย์ใหญ่ก็มา
เห็นไหม
อาจารย์ใหญ่
เด้บ่
เห็นไหม
ก็มา
ธรรมดาเด้
คุณตาเห็นไหมพระองค์ใหญ่ <laughs>
เบิ่ง
ได้ยิน
ว่า
อยู่เบิ่งในช่องของพระหัตถ์ช่อง
ว่า
อ่า
ว่าเขี่ยมาเอาแนวทางว่าเขี่ย
แม่น้อยแม่น้อยโอ้ย
ว่าขี่มาเอานก
ก็ไปประจำเนี่ยบ้านสว่าง
บ่
อ่าไปซื้อของไปซื้อหยังอันข่อยก็ไปแต่บ้านสว่างนี่พอ
อืมครับ
ขี่มาเอาขี่มาเอาเลขนกนำโชค
จ้า
โอ้ให้น้ำโชคเลยมาบอกเราเราคุณแม่ครับผม
<coughs> มาแล้ว
เขาคู่งวดเด้
หวดหวดบางนึงกันแล้วเพิ่นบ่ให้บอกแม่เพิ่นละบอกว่าอย่ามันนกเพิ่นละว่า
ว่าเพิ่นนึงว่าเพิ่นนึงห้องว่างใดก่อน ครับผม
ประมาณประมาณสิบโมงกว่าเที่ยวนั้นมาเป็นอยู่ที่มาสวย
อืม
สิบเอ็ดโมงปกติมันสิมีสองตัวนะเขามาหาข่อยนะ
เออ
ครับผม
แต่ว่ามื้อนั้นที่ มื้อพุธพุธที่ผ่านมานี่นี่เนาะพอเพชรเนาะที่
ครับแม่นอยู่ครับ
ที่ อันนี้เลี้ยงปูตาเพิ่นเนาะ
เออครับแม่นว่าในวันศุกร์
อัน มาตัวเดียวเสียงดังคักก็มามาแต่ว่าบ่ห้องจะมาเต็มติ๊ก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 ตามภาษานกนั่นล่ะ
อืม ครับ
ติ๊กติ๊กติ๊กบัดนี้ อันตอนตอนกลางคืนเขาว่าสิพ่อเอ้ยมื้อนี้สิเลี้ยงพ่อเด้อให้กินอิ่มน้ำสำราญให้นกวิเศษมาบอกได้หูยังบ่ดีมื้อนี้
ครับผม
สิเป็นงานข่อยว่าข่อยเว้าตามความเสียของข่อยแล้วข่อยก็เว้าไปลอยๆนะในฝันนะตอนก็สินอนสวดมนต์บัดนี้
ครับผม
พอตื่นยามมื้อเช้ามาเนาะมาอีหลีกำลังจุดธูปกันเขาเจ้าก็เป็นงานแต่งงานบัดนี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มเสียงเพลงเนาะตอนเพชรพระรวยจนถอยเนาะ
โอ้
เออ
ครับผม
เพชรพระรวยจนบ่ทายเนาะว่าว่ามันเข้าไปมันสิบ่ผิดกฎบ่ว่าซั่นเด้
ครับผม
พ่อเพชรเพิ่นว่า
ครับมีงานแต่ง
หมู่ข่อยก็เลยว่าเออพ่อเพชรบ่เอาก็ได้เนาะแต่ว่าปู่เพิ่นให้แล้วล่ะซั่น
ครับผม
ปู่ก็ปู่ปู่ปู่น่ะเพิ่นบอกว่าอีหลาอย่าเพิ่มให้เขาเจ้าเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ครับผม
แล้วพ่อสิบอกไว้ซะเกินเด้อว่าซั่น
อืม
บอกไว้ว่าจังไดล่ะพ่อซั่นเลขงวดนี้มันสิออกเป่าดิอีหลาเอาเป่าจังไดล่ะพ่อซั่น
ครับผม
เลขคือบ่ออกเป่าโดนแล้วว่าซั่น
โอ้
บอกกับเพิ่นสนทนาคือจังข่อยบอกกับพวกเจ้าจังซี่ล่ะ
ครับผม ครับผม
บ้านนี้จะเพิ่มให้เขาเจ้าเถอะอีหลาว่าซั่นเอ้าพ่อว่าซั่นก็เลยแย้งเพิ่นขึ้นมาเลขงวดนึงหันคือมาอั่นให้คักให้แน่แท้คือบ่ถือไว้ว่าซั่น
ครับผม
พ่อนั่นแพ้ของแก้บนเพิ่นว่าซั่นของแก้บนแล้ววันที่หนึ่งเขาหลายคักเพิ่นว่าจังซี่พ่อเยี่ยมจงว่านี่
โอ้ ครับผม
จนคนขนกิ้งลูกเนาะอัน
ครับ
ตื่นมายังมื้อเช้าคือนางเว้ากับเพิ่นคือเป็นเรื่องเป็นราวแต่เนาะเพิ่นคือบ่ให้แหน่ก็ว่า เอฟ ซี ซื้อนำหลายว่าซั่นดีพ่อว่าซั่น
ครับผม
ไม่ว่าซั่นมันถูกรางวัลที่หนึ่งเขาบ่ได้หรือเพิ่นว่าหรือข่อยฮู้แล้วที่ที่ที่เพิ่นเว้ากันแต่แต่เจ้ากลางคืนว่า อันว่าของเก็บบนข่อยความรู้สึกข่อยจังได๋ข่อยก็บ่กล้าบอกเนาะเพราะว่าข่อยได้บอกไปเลยโอ้ย เอฟ ซี อย่าซื้อเด้อบ่ออกข่อยก็บ่กล้าว่าแม่นกว่าเลขสิออก
เออ ครับผม
บัดมื้อมื้ออื่นเลขสิออกมื้อนี้เนาะมันมาสิบโมงเนาะแต่มันมาศูนย์เก้า
โอ้มาสวย
คือหยังนี่เสียงศูนย์เก้าเว้าเลย
ๆครับผม
เว้าเลยมิดไปเลยสองเที่ยบัดพอดีนกฮ้องแล้วซ้ำซ้ำเที่ยวข่อยขี่รถมันก็แม่นก็แม่นนั่นบ่าวเฒ่ากับแม่แม่มากก็แม่นเพิ่นได้ยินเสียงนกฮ้องโอ้ยสิเป็นสิคัก
ครับผมโอ้มื้อนี้มื้อนี้คือบ่โทรนกมาแน่นอนเนาะ
จังเรื่องว่า
เอายังบ่บอกบอก
เอ้าบ่เป็นหยังครับ
บอกแล้ว
โอ้บอกโอ้บอกแล้ว
บัดนี้เว้าความฝันเนาะบัดนี้เว้าความฝันต่อบัดนี้ก็เลยว่า
ครับ
อันว่าตัวใดล่ะจะเพิ่มให้เพิ่นเถาะก็คือแล้วไปเมื่อนั้นแม่นบ่
ครับผม
หลังจากมื้อแก้บนมาก็มาต่อเนื่องเนาะฝันเนาะบัดนี้เอาพอสิให้ที่แม่นคนหาหลายเนาะคนหาเอาว่าจังซี่
อืม
ว่านี่จักไปสิถาเอาแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เว้าในฝันกับ
ครับผม
ข่อยเนาะกับแม่น้อยเนาะบัดนี้แม่น้อยก็เลยสิว่าเพิ่นบอกว่าสาม สาม สี่ปู่เพิ่นว่า
โอ้งวดงวดเนี่ย
อืมสาม สาม สี่เพิ่นว่าเนี่ยก็คือบ่
ครับผมเลขสามตัวก็จะเป็นบนนี่เนาะ
อืม เป็นบน
เป็นบน
แต่ว่าก็ซื้อ เอฟ ซี ก็ซื้อไว้โลดซื้อเลขหมุนหน้าหมุนหลังเลขแน่นอนของมันบ่เข้าสามตัวท้ายมันก็สิเข้าสามตัวหน้าสามตัวหลังจังซี่แหม
โอ้มันมันเป่าข้างหน้าเนาะสามสามสี่
อืม
โอ้ทั้งพ่อเอ่อไม่น้อยสนทนากันว่ามันสิเป่า
อืออือ
ก็บ่แน่ที่อาจจะเป่าเป่าหน้าเป่าหลังเนาะ
เออบัดบัดนี้
อ่าคุณแม่น้อยให้มาสามสามสี่
บัดนี้ ก็เลยว่าอุ้ยพ่อว่าซั่นอันคือว่าจังซั่นอันในในความฝันเพิ่นบอกว่าเป่าพ่อมาจุดธูปตอนจุดธูปอยู่นั่นบ่เห็นนี่เลขธูปเพิ่นบ่เห็นนี่อันพ่อเพชรได้มาถามลายไปหือเลขธูปมื้อนั้นนี่มาแล้วนี่เนาะ
อืม มามาอยู่มาอยู่ครับ
เออ
มาอยู่
บัดนี้ตอนเขามานั่น ไหว้เพิ่นอยู่บ้านนี่แล้วควรถูกยังหอมๆข่อยก็บ่เห็นพระหัตถ์ก็บ่เห็น ไอ้แหม่มก็บ่เห็น
ครับผม
ไอ้ บ่าวเฒ่าก็บ่เห็น
อืม
ยังเป็นควนอยู่ยังควนหอมๆอยู่ก็เลยโศกันคือยังพวกเจ้าเอาคลิปจังซี่ก็เว้ากันไป
ครับผม
เว้ากันไปเรื่อยๆก็เลยว่าเอา เอฟ ซี บาดเบิ่งพร้อมกันเด้อเลขน่ะมันสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้ไปเบิ่งนำกันเลขถูก
ครับผม
เลขถูกก็แปดแปดศูนย์
โอ้
สามนี่สามสามสามข้างหน้าสามกับแปดตัวเดียวกันนี่
การสามกับแปดตัวเดียวกันเอา
อืม อืมสามกับแปดตัวเดียวกันนี่
เอาเอาจังซี่เนาะ เอาเอาอีกตัวหนึ่งอ่า
บอกแปดแปดนำแน่
แปดแปดศูนย์เนาะ แม่นเนาะ
เออแปดแปดศูนย์
เพราะว่าข้างหน้านี่มันเลขสามกับเลขแปดตัวเดียวกัน
จ้าจ้าแมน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 จ้า
อาจจะเป่านา นะครับผม
อืม
เอาอีกตัวหนึ่งครับผมแปดแปดศูนย์นะครับผม
น่ะ นี่
มันเป็นเลขท้ายเป็นเป็น
อ่าศูนย์กับสี่นี่อาจจะเป็นมากคนละตัว
เป็นเลขท้ายได้เด้เนาะ
แม่นเป็นเลข
ครับผม
เออเลขท้าย
จ้าได้เรื่องตามที่พ่อเพชรเพิ่นให้จ้ะบัดนี้พ่อเพิ่นเลยวางสิบอกเขาเจ้าแน่ลูกเอ้ยอย่าลืมเลขพอเด้อศูนย์สองรางวัลพอติดรางวัลเขาไว้แล้วเด้อ
ครับผม
เพิ่นบอกเพราะว่าบางหนึ่งแท้ที่เขาสิได้รางวัลที่หนึ่งแม่นบ่
ครับผม
เลขข่อยข่อยบอกเลยว่าเขาบ่มากินเอาหกใส่ ข่อยว่าหกศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สองข่อยบอกเพิ่นน่ะนะแต่ว่ามันมาหก
อืม
มันมาหกมาสองมาศูนย์อยู่แต่ว่าเลขบ่
อือหือ
อ่า
ได้อยู่นำกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อืม
ตัวหกเนาะเป็นหน้าเป็นเก้าก็ได้เด้
ตัวนี้มาแห้ง
ครับผม
อ
ตัว
แม่เนาะโอ้
หกศูนย์สองแม่น
นี้มาหลายเจ้าแล้ว
บ่
บ่
หกหกกับเก้าตัวเดียวกัน
แม่นบ่แม่นเขาอั้นแล้วบ่
อืมตัวเดียวกันเด้อ
ปิ้นตีลังกาขึ้นก็ได้
บ่แม่นเขาอั้นแล้ว
อืม
เนาะแม่เนาะ
เอ้าเขาอั้นแล้วบ่แม่นี่
แต่ว่าข่อยก็บ่กล้าไปแสดงความคิดว่าโอ้ยเจ้าคือสิเก่งแท้ยายน้อยแม่นบ่ข่อยก็เลยบ่เว้า
อันนี้มันสิเป็น
อืม
ให้คิดเอาผู้ใดที่เป็นคนเล่น
ปู่อยู่นี่ให้
ผู้ใด
เลขคือข่อยนี่ก็ต้องรู้ว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันก็
ไอ้วัด
ครับผม
ต้องเปลี่ยน
วัดวังแง
ข่อยก็ว่ามันข่อยได้ค่าที่หกศูนย์สองกับเจ็ดศูนย์สองนี่พ่อเพิ่นให้
เพิ่นให้มา
ครับผม
อืม
อืมก็สิให้เพิ่นให้คัก
วัดบ้านหนองย่างทางไหน
หลายแม่นบ่ล่ะเฮาก็
อันผู้ว่าแง่นี่เป็นวัดน้ำเลาะแหม
บาดนี้นกเนาะเว้าเรียงนกเนาะบัดนี้เออ
ครับครับ
เพิ่นอยู่เทิงภู
เว้าเรียงนก
โอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่
อืม
เขาเจ้าไปเฮ็ดงาน
ที่ติดบน
ข้างล่างเพิ่นว่า
ที่ติดบนไว้สองศูนย์ติดเอียงก่อน
ติดบนที่ว่างวดบางนึงที่มันออก มันออกอัน
อันนี้
มันออกหก
เดี๋ยวที่สิ
สี่สองมันบ่งวดบางนึงหั่นก็บอกหกศูนย์สอง
ครับผม อืมครับ
นั่นบ่ เออบาดนี้เพราะว่าเลขศูนย์สองอ่ะกับเจ็ดศูนย์สองเลขศูนย์สองกับเจ็ดศูนย์ของข่อยนี่ข่อยมากที่สุดเพิ่นก็บอกว่าแม่นคักแล้ว
ครับผม อืม
บาดเพิ่นได้ว่ารางวัลของเพิ่นนี่บางนึงแทนที่มันสิได้รางวัลที่หนึ่งมันแพ้เครื่อง
เชิงเชิง
สินบนเขาหลาย
ขึ้นบนโอ้
บาดนี้บาดนี้เป็นของเฮาเขาเสียของเฮาเพิ่นว่า
ครับผม โอ้ปันปันปันใจของเฮา
เออบาดนี้เพิ่นเสียของเฮาเพราะว่าแข่งตัดแข่งอันติดสินบนของพ่อนี่หลายหลายกว่าซุนั้น
ครับผม
พอเบิ่งแล้วเพิ่นว่า
อืม
นั่นล่ะเฮาก็ว่าตาม
งวดก่อนงวดก่อนอันของเส้นไหว้มันหน่อย
ของเรื่องหลายเพิ่นหน่อยสู่เขารางวัลที่หนึ่งเขาบ่ได้
เออ
อ่ะ
บาดนี้เอารางวัลที่หนึ่งออกไปแล้วบาดนี้ของเพิ่นเลียโจโก้บาดนี้เพิ่นว่าเลียของเพิ่นผู้เดียวบัดนี้
ครับผม ครับผม
เพิ่นว่า ก็ซื้อที่ใบโลดสองศูนย์ศูนย์สอง
สองศูนย์ศูนย์สองนี่เอาเอาใส่น้ำมันเราเป็นสองตัวแล้วเนาะ
อืม จ้า
ไอ้สองตัวอาจจะเป็นบนเนาะ
จ้า
อ่ะสอง
ซื้อเอาโลดแต่เฮาซื้อเลขสิบหกสิบเจ็ดคู่ก็ซื้อหรอกเนาะพอ
ครับ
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 เสี้ยนเพิ่น
อืม
เอาบัดนี้บัดนี้นกนกมาบอกบัดนี้แม่
มันมีใจกี่ดอก เออบัดนกมาบอก
อืม
ครับผม
มาบอกหลังจากว่าบ่ายมันเมื่อก่อนเนี่ยบอกเฮ้ยที่มานางที่จะว่าน้อยน้อยน้อยเสียงนกจะมา
เมื่อก่อน
อืม
แล้วนะนางอยู่กับเซียว
โอ้โอ้อยู่นะ
ได้ยิน
หลังว่า
ผู้นี้ได้ยินก่อนเจ้าของอีก
โอ้แม่โอ้แม่ก็ได้ยินนำกันบ่ครับ
เจ้าของก็มิตรโส
แต่ไม่มีผู้หนึ่งอีกไปสามคนนะ
อืม
โอ้มีสามคน
คนนะ นางสามคน
บัดนี้ นางอยู่
ครับผม
นางอยู่ก็เลยว่าผู้นี้เลยว่าเซียวเลยว่า
ไอ้หนึ่งไปไถนา
อืม
เฒ่าเจ้าอย่าปากหลายอย่าเพิ่มด่าหลานว่าซั่น
ไปไถนาจังได
ครับผมอืม
วางสิได้ เอฟซี ยายยายน้อยหลานหลายเนาะยายน้อยเลยด่าหลานหลานมันแซวแซวมันแย่งเอียงกัน
ครับ
สี่หาคน
จังซี่นะ
ครับผม
เบิ่นว่าห้องว่าเจ็ด เจ็ดหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้
โอ้
งวดนี้ห้องเจ็ด
โอ้เจ็ด
อือ
เจ็ดหนึ่งห้องเจ็ด
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อือมีแต่เลขเป่าแม่
เทียแม่
โอ้
ไม่ใช่เรียกเป่าเนาะโอ้น่าจะเป่า
อืม
โอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งบ่แม่
หน้า
อืม
นั่น เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืม
ครับผม
อันนี้ คือคือคือนกบอกบอกเนาะแม่เนาะ
อืม
วันไม่อยู่ครับไม่ผมออกมาข้างนอก
ใช่
นกบอกเนาะ
อืม
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะแม่เนาะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืม เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่งโอ้พอที่จะเป็นเลขเป่าเลยเนาะแม่เนาะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
โอ้โอ้
ผมก็เป่าหน้าก็เป่าหลัง
มันก็เลยคือความฝันพ่อบอกสุอยางนกมาห้องก็ยังมาห้องเป็นจังซี่
ครับผม นกนกยังมาห้องบอกเป่าอีก
อืม
ครับผมก็จะได้วนเวียนแถวนี้เนาะแม่เนาะ
เออโมเมนต์อยู่นี่ล่ะ
บอกแค่เที่ยงแม่นกบอกแค่เที่ยง
ห้องสองเที่ยก็ไป
ห้องสองเที่ยงก็ไป
อืม
คือคือคือจะบุเทียแหละเนาะแม่เนาะ
เออห้องที่เพราะเพิ่นบ่ห้องเกินนั่นดอก
ก็บ่มาอีกเด้บัด
อืม
โดน
โอ้โดนโดนคนโดนค่อยมาใช่ไหม
ใส่งวดมากนะเจ้า
อ่ะเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจจะ ขึ้นกระดาษให้เบิ้งท่านผู้ชมจะ
ผมก็ติดตามนำ
เอาไปพิจารณากันเด้อพี่น้องเนาะ
ช่องประหัดอยู่ช่องหมวดอยู่ที่ เป็นแม่น้อยแม่น้อยโอ้ยอยากมาเห็น
ครับผม
มื้อนี้ก็มีโอกาสดีนะครับเอฟซี
เออมาก็บ่เป็นหยังดอกพ่อ
เนาะได้มาเห็นแม่น้อยนะครับเนาะแม่น้อยฝันแม่นนะครับ
จ้าอันนี้ก็ โอกาสดีก็ดีใจคือกันเห็น YouTube ช่องใหม่เพิ่นมา
ครับ
อ่า
กดแชร์กดไลค์เพิ่นให้จ้า
ครับ มาน้องกันนะครับเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับ
เอามาสรุปตัวเลขของแม่น้อยเนาะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็วันที่สิบแล้วใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ
มาเป็นการเรียนนะแม่เนาะ ไม่ได้ว่าเมื่อกี้นี่คุณแม่
แม่เพิ่นว่าอาจจะเป็นเลขเป่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ว่าบ่ซื้อเลข
สามสามสี่แปดแปดศูนย์
โอ้เนี่ยบ่ซื้อเลขเลยเนี่ยพูดพูดอะ
แล้วก็ศูนย์ศูนย์สอง
เด็กมันมากมากเนี่ย
ศูนย์สองสองศูนย์เนาะครับท่านผู้ชม เนาะครับเนาะ
เราบ่ได้
บ้านนี้นกก็มาห้องบอกเนาะครับท่านผู้ชมนกน้ำโชคกันห้องมาบอกแล้ว
ไม่บ่บ่ได้ท่านฝัน
บอกแล้วได้แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเจ็ดเจ็ด
บ่ทันได้นอน
มันอยู่นอก
หนึ่งว่าท่านเพิ่นว่าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
บ่เพิ่นนอนอยู่แต่ว่า
เลขนกบอกเนาะครับเนาะ
เพิ่นบ่ทันได้มีเวลาเลยว่าบ่ได้ไปไสเมื่อวานก็ไปอุดรเบิดมื้อเด้
เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม
ครับผม
ไปอุดรเบิดมื้อมาตั้งแต่
ทั้งสองก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางมากกระจัดคัดกระพัน
ช่วงสิบโมงเช้า
แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมขอให้
เจ้ามาเจ้าบ่บอกก่อนว่าจะมาอยู่
รวยรวยเฮงเฮง
กลับมาอยู่
ขอให้โชคให้หมานงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหก
มา
มาแต่ว่าได้บ่มาแว่
ห้านี้
หาข่อยแมันบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
กลับมาให้ถาม ร้านบอก ว่าไม่อยู่
บ่ร้านบ่อยู่ได้หลานไปเบิด
ว่าว่า ว่านั่นอีกว่านี่
ก่อนนอน
ว่านั่นว่ามาสามหมื่นนี่แหละ